สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะ ตอนนี้สะพรกำลังสิไปขายหมากเพชรพี่น้อง นี่ได้หมากเพชรซาวสองถุงเนาะมื้อนั้นได้ซาวถุงมื้อนี้ได้ซาวสองถุง ตอนนี้สะพรก็จะออกไปทางหน้าก่อนเนาะสะพรจะไปปะของของก่อนของใส่ก่อนเนาะ ไป
เจ้าแล้วครับ ครับครับผม <laughs> สบายดีพี่น้อง
<laughs> แม่ค้าสิไปขายหมากหมากเพชรซ้ำแม่ค้าสิไปไร่ไปสวน
มันแดดมันร้อน
แดดมันร้อนพุ่นน่ะ ไป ไปลุ้นไปชมกันเลยเนาะพี่น้องสะพรจะออกไปทางหน้าซะก่อนเนาะ พากันไปขายหมากเพชรหิวข้าวพี่น้องเอ้ย <laughs> เพชรบ่ได้ขายหิวข้าว
กินก๋วยเตี๋ยว
คันได้ขายหมากเพชรคือสิบ่หิวเนาะอันนี้มันบ่ได้ขายหมากเพชร ได้ขายหมากเพชรสองสามถุง
เจ็ดพันก็หลายเติบส่ำส่ำข้าวปุ้นถ้วยสิบพัน
อืม อืม ถ้วยละเจ็ดพันกีบพี่น้อง ได้หลายเติบเนาะ สีก็เป็นตาแซ่บเบิ่งสาวเรื่องกิน สาวพรก็หิวข้าวหลานก็หิวข้าว <laughs> พากันไปขายหมากเพชรบ่ได้ขาย โอ้ มาแวะอุดหนุนร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเนาะ ป้ากับลุง ร้านเพิ่นยังบ่แล้วเพิ่นก็เลยขายกระแต๊บแนวนี้ก่อนเนาะ ฝนตกก็หุบหอบแล้วนี่เนาะ
ไอ้หูกูได้กับฝนตก
<laughs> บ่เอาผักหลายเด้อป้ากินบ่ได้เจ็บแขวแมง เอาเส้นหลายกว่าผัก
เจ็บแขแม่ง
อืม
แม่เอ้ย
เส้น <laughs> เส้นก็ต้มให้มันเปื่อยๆได้ <laughs>
เป็นเรื่องสีขาว
เออเจ็บแขวแมงกินบ่ได้กินผักบ่ได้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ข้าวเปียกเนาะสะพรกินข้าวเปียก อ้าวพี่น้องตอนนี้สะพรกะ ขายเลาะมาเลาะมาเนาะมากินเฟอแล้วก็ หลังจากออกจากกินเฟอแล้วก็ลงมาขายตลาดเนาะ ขายอยู่ตลาดนัดพี่น้องตลาดนัดบันดง มาผัดมาพ้อแม่บ่าวแพงพี่น้องเพิ่นก็มาขายผักคือกันเนาะ
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี สาวพรมื้อนี้ยายอ้วนก็มาขายผักเนาะ
<laughs> มาขายผักมาพ้อกันอยู่พี่พี่น้องเอ้ยสะพรก็มาขายหมักพริกเนาะพอดีมาวางใกล้กันกับเพิ่นเลยเนาะ
ขายตลาดพี่น้องเอ้ยผักหวายขาย
หือ
เฮ้ยไปถ่ายผมผม
สวน
ค่ะ
จะถ่ายดอก
<laughs>
ไอ้อ้วนผมถ่าย
มาพ้อแม่บ่าวแพงพอดีพี่น้องเอ้ยก็เลยมานั่งนำเพิ่นเนาะสะพรก็ยังบ่เคยมานั่งจักเทื่อพี่น้อง
ขาย
พาหลานมาขายหมักเพชรเลยมาใกล้นั่งใกล้ๆแม่บ่าวแพง
โลหนึ่งหกสิบบาท
<coughs> ผักทางซ้ายเพิ่นก็ปาดมาขายโลดเนาะ
บาทมาขายกำสิบบาทพี่น้องเอ้ย้
โอ ก็เรียกว่าเอามาขายเพิ่นห้าง
บ่
เออ
มันขายเมื่อค่าอยากลกก็ได้เพราะว่ามันหนัก
มันหนักเนาะ
เอาเทิงเทิงกี่ดินกี่ดอนเพื่อสิสอบสิยังตัดเอาโลดวะ
<laughs> ตัดเอาโลดเพิ่น
แบบนี้ก็ตัดเอา
ขายอันถุงอันผักบัวเจ้าขายแนวใดนั่นน่ะ
เก้าบาทอันนี้นะ
ป๊าดพี่น้องซาวบาท
เบิ่งเด้อพี่น้องพอมาแพงแห้งว่าอามัดสำพังนี่พี่น้องว่าซะอันกึ่งใส่ผู้นั้นผู้นี้ว่าซะก็เจ้าสิบ่เอาบ่เฮ็ดมัดใหญ่ๆกึ่งจำจำกระทังนี่กึ่งตั้มผู้นั้นกึ่งตั้มผู้นี้ว่าซะว่าว่าที่ก็เจ้าสิบ่เอาว่าซะทงเศร้าบาท
<laughs> มัดบักใหญ่พี่น้องซาวบาท อันนั้นเด้น่ะกำแนวใดซาวบาทคือกันบ่
สิบบาทจ้า
ป๊าดสิบบาท <laughs>
ผักมันลายยังบ่ได้ยังอยู่เป็นคู่บักใหญ่ๆ
เป็นตาอั่นเป็นตาบ่อยากปลูกแต่พี่น้องเอ้ย
ของไผหน่อยขายแข่งยายอ้วนบ่ได้
<laughs>
ยายอ้วนเห็นหลายพระเจ้าว่าทานวังก่อนบ่ซื้อก็บ่มีแม่นเลยโพดว่าพักกระทบกระดักกระดอกมานั่งข้าวเดียวจุดก่อน
เออ <laughs>
มือกระตกถือมือบุญบ้านโพนบ่ได้มีคนนะหักได้ขายมือนะ
แม่น อืม เขามัดใหญ่เนาะ คิดเบิ่งผักบัวก็ซาวบาทก็จนผู้คั้นส้มก็กินเท่าใดมื้อ
ห่วยเขาเจ้าว่าซื้ออันสิบบาทกับกินพอถีดผู้พักตั้งสายกัน
อืม ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ สะพรก็ขายถุงละซาวบาทคือกันพี่น้องมักเผ็ดก็ได้ บ่มี ไปทางด้านนี้เนาะ เพิ่น โอ้เพิ่นมีมะเขือข้างกบเนาะทางนี้ เขือข้างกบถุงแนวใดนี่นะ
เก้าบาท
เออมะเผ็ดนี่เด้
เก้าบาท
คือกันแม่ค้าพี่น้องเอ้ยมีแต่แม่ค้าบ้านกันเองอันนี้นะ มีแต่คนบ้านสะพรพี่น้อง
ตารถข่อย
เดียวกันเนาะ
ไปแม่เล่นไปเอา
แม่มัน แม่มันจะแบ่งกันบอก
ป๊าดมะเขือซาวบาทนี่นะพี่น้อง
เย็นได้
กระดอกกระเดี่ยแซ่บได้มะเขือนี่นะเนียนนี่ <coughs> เจ้าน่ะได้แต่มะเขือกับมะเผ็ดนะไข่มดแดงไข่มดแดงก็มีพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งตามตลาดเนาะมะเขือซาวบาทนั่นกินอยู่เท่าใดมื้ออันไข่มดแดงนี่เท่าไรนี่นะ
เก้าบาท
ซาวบาทกุ้งก็มีอีก
อืม
กุ้งก็ซาวบาทบ่นี่
อ่าซื้อซอยแน่
โอ้ยบัดสิเมื่อพู้นแหละเนาะ <laughs> พาพี่น้องเลาะเบิ่งเนาะ มื้อนี้แม่ค้าเพิ่นกำลังกำลังลงมาพี่น้องเอ้ยยังมาบ่เบิดได้นี่ เริ่มสิเป็นตลาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วเนาะแต่กี้น่ะมีน้อยเดียวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้มีหลายเลย ป๊าดโธ่เป็นเครื่องใช้อัน <coughs> ตอนนี้เพิ่นกำลังวุ่นเรื่องกำลังตั้งร้านเนาะ กำลังวุ่นวายกับการตั้งร้าน ป๊าดหมากเกี้ยง
เอามันคนละป่าได้ปลาไทยปลาลาว
ตอนนี้ก็เป็นด้านเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย ทางนี้เป็นด้านขายเครื่องสิ้นจุ่มสิ้นดาด ขายอาหารสดทางนี้ สาธุ มัดแนวใดผักหอมน่ะ
สิบบาท
ป๊าดมัดสิบบาท
อันนั้นเศร้าบาทกล้วยนะ
อืม
สิบบาท
ผักหอมมัดสิบบาทพี่น้องผู้ใดอยากปลูกก็ซื้อไปปลูก แบบสบายสบายเลยนี่เนาะตั้งงามอีหลีอันนี้นะ ว่าพันธุ์ข้าวปุ้นเนาะคือสิคัก ทางด้านนี้หนังเค็มพี่น้องจี ผู้ใดมักกินเหล้าก็จีแก้มเหล้าเนาะ หมากลิ้นหมากนาว
อย่าขวางทางแม่บอกให้ชื่อรถจากไหน
ป๊าดของเขาเจ้าคือสุกได้วะ โอ้ยเน่าคือกันหั้นแหละ หมากเพชรดิบนี่โลแนวใด หมากเพชรดิบโลแนวใด อืม มันมี มีหมากอันนี้นำเนาะ ป๊าดโต พิลึกพิโลว่ามักเผ็ด ถ้ามันได้แดงแนวนี้มันก็ดีแหล้ววะ
ตัวนี้หาโลนี่เลยเอา เธอเสียวหาโลเด้อเอายังน่ะ พริกแดงนั่นโอ้ยเบิดเท่านั้นแล้วเอาโลด
<laughs> พริก โลแนวใดมักพริกแดงนะ
โลหนึ่งห้าสิบบาทลูก
เออ
คือแค่นั้น หน่อยหน่อยเนาะ ให้เก่งเลย
สามสิบบาทมาเกี้ยงเนาะ เกี้ยงโลสามสิบบาทพี่น้อง ละมุด
หน่อยกรอบเด้อโลละห้าสิบบาท
ละมุดก็ห้าสิบบาทบ่
ละมุนโลหกสิบบาท
เออ หกสิบบาทก็สิบ กว่าพัน สิบกว่าพัน
มาขั้นหนึ่ง
มักเผ็ดดิบโลแนวใดมักเผ็ดดิบน่ะ โลหกสิบบาท หกสิบบาทก็สิบ สิบแปดพัน
ถั่วงอก
ซื้อหยัง <laughs>
ไปซื้อหมูกระทะปะ
อ้าว
เป๊ะเลยเป๊ะ เกี้ยงหวานเด้อพี่น้องโลส มันได้
หมากอึหน่วยละซาวกับหน่วยละสิบห้าบาทพี่น้อง
เอาตัวนี้เนาะ
หน่วยละซาว
กับตัวนี้บ่
เบิ่งคือสิมันเนาะ
มันได้มือนะ อ้าวขอบใจห้าสิบบาทกา สามสิบหนึ่ง
อืม
กูไปเห็ดอัน
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่อ้วนนี่ได้ขายแล้วมัดหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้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  <laughs> แม่อ้วนได้ขายแล้วมัดหนึ่งอันมัดผักบัวเพิ่นนี่ เต็มกระตาเขาเจ้าเลยมัดผักบัวมัดเดียว
ผักบัวมัดเดียวก็เจ้าอ่ะบ่ทันได้ยังเต็มกระตาคายเล่เนาะพี่น้องยายอ้วน
<laughs> ยายอ้วนขายเล่พี่น้องเอ้ย
ชื่อยายแปะชื่อผัก ผักต่างขายนี่กำละสิบบาท
<laughs> ลูกค้ามาอุดหนุนแหละพี่น้อง ได้ธงขายธงหนึ่งเนาะ ยายอ้วนก็ได้ขายผักตังสายกับผักบัวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ยกออกมาอีกก่อน
ผู้อุดหนุนก็บ่แม่นไผผู้อื่นผู้ไกลเนาะ เอื้อยสาวพรเองพี่น้องเอ้ย
โดนศอกแม่
อันนี้ซุ่มนุ่มนี่บ่แม่นขายหยังได้พี่น้องขายสัตว์ป่าเนาะ
เอา
เป็นเป็ดสัตว์ป่าพี่น้อง
ก็เลือกเอานี่ตัวมันน่ะนะฮะ
เป็นกระหอกเป็นหนูเนาะ
อันไหน อันนั้นเป็ดเป็ดป่านี่
กระรอกกะกระหอก กระเล่นหนูแล้วก็เป็ดป่าแล้วก็จนพร
แม่ยังเขาหอกโตยังอันนี้นะ
จนพร
จอนพอด
อือหือโตเท่าไรอันนี้นะ
จนพร
แปดสิบพันกีบตัวเดียวนี่แหละ
สามร้อยปลายเนาะ
ก็เลือกเอาเจ้าก็เลือกเอาตัวนี้เขาก็เอาไว้
สามร้อยกว่าบาทพี่น้องสามร้อยปลายบาทเนาะ
เครื่องโลสี่สิบห้าพัน
เป็ดป่า อันนี้ อันนี้คือเป็ดป่า
เอียนคุดได้ยามนี่นะ
อันนี้คือหนูกับกระหอก
มาเลือกเอามา
โอ้ยตอนนี้ทุกคนลด
เอาไปโลด
มันเน่า
บ่ได้เน่าแหละคนเผื่อเฮาสิมาโหดเนาะสหาพันกีบเฮ้ย
อันนี้หอยเนาะหอยเดือ
อันนี้ก็ตัวละสิบพันบ่
สหาพันกีบเบิดแม่นี่สหาพันตัวนี้ค่ะสี่สิบห้าตัวเดียวนี่
จักกะจั่นพี่น้องจักจั่นจักจั่นเนาะ
กระหอกนี่สี่สิบห้าพันตัวเดียวนี่
จักจั่นดงอันนี้
ซุ้มนี่สหา เออจักจัน
อันนี้เอียน เอียนน้ำเนาะ เอียนตม
ซื้อมาลาบโลดมันหมดเป็นสิได้ชั่วมือ
อืม
กันได้แห้งได้มาขายเรื่อยๆโดนๆได้เธอหนึ่ง
อันนี้เฮ้ยตัวนี้นะตัวจะสองแดงๆ
ใช้กระหอก
มันมันกันแน่นี่แหละของแนวมัน
กระหอกมันเฒ่าแล้วมันแก่ตัวซุมนั้นนั้น
เคี้ยวที่สุดค่ะแล้วสิเป็นหยัง
ช่างเป็นเลยอันไหน
ตัวนี้ตัวแม่เอาเลยนะ
หนู หนูอันน่ะหนูแพงหนูอันน่ะไอ้ทางด้านนี้ขาย
เดี๋ยวเอา
ขายหมูเนาะ
ตำลูกไก่ เลือดเด้ ตำนี่เราใช้อันนั้นเห็ดได้ได้จังหวัดตะ
มะมะเขือไผนี่ของโตบ่นะอืม
ข้าวเจ้า
จักสิซื้อหยัง
สองเถื่อลำเลยได้
ไข่มดแดงพี่น้อง
ซื้อบักถั่วซอยในมันละสิบบาทเนี่ย
โอ้ยมักถั่วก็กินอยู่คุมื้อบ่ได้ยากซื้ออยู่
ค่าถ่ายก็เศร้าบาทเลยค่ะถ่าย
<laughs>
เออ ปั่นกันเด้อ เพราะว่าผู้ผู้ถ่ายได้เงินเออ
เพิ่นว่า เพิ่นว่าค่าถ่ายนี่ซาวบาทเพิ่นว่าถ่ายฟรีเนาะพี่น้องถ่ายฟรีแมะ
แกงน้ำไม่สุด
อืม
โหหาไผเดี๋ยวนี้นะออมไว้อันนี้
เอาออกเอาออก <laughs>
ออมกิเล็กใส่งัว
หมกปลา
บ่บ่บ่ข้อยบอกเจ้าว่าให้เอาอันนี้ออกนี่ๆๆๆๆๆ เอาออก
โอ้ยแมงวันบินลงได้นี่โตน
อืม ข้อยบ่ได้เอา
บ่เอาบ่เอา
ข้อยข้อยบอกให้เจ้าเอาออกซื่อๆ ทางด้านนี้ก็เป็นลูกชิ้นปลาหมึกเนาะ
แกงหวาย
ไม้ละจักบาทปลาหมึก
สิบบาทสิบบาท
อื มไม้ละสิบบาท อันนี้ไม้ละเท่าใดนี่ห้าบาทบ่
ไม่ห้าบาท
อันนี้เด้ซะ
ห้าบาทคือกัน
ห้าบาท ปลาหมึกสิบบาทเนาะ
บ่ใช่เนาะมันกินบ่ได้ ให้มันไปจิ้มน้ำตัวนะ
ทางด้านนี้ขายข้าวปุ้น
ฮะกูว่าได้หนักยังแอมาหอดบ่อนเดียวกัน เป็นรถไฟเขาบอกว่ารถไฟ
พี่น้องมึงมองซอมึงมองซอ กินสมเนาะแม่นบ่มองซอนี่
แม่น
พัวแนวใดนี่นะ
โพโพสิบบาท
พัวละสิบบาท อยากกินสมอยู่หากกินบ่ได้ <laughs>
เขาบอกแดงแต่งต่อยมาแต่เฮือนยายไล่
อืม กินสมพี่น้องก้อยแจ่วหวานโอ๊ยน้ำลายแตก
เออเป็นนั่นแหละเจ้าว่านะ
<laughs>
ก็เจียวหวาน ยังมักม่วง
ม่วงซอ ยังเหลือสามธงสามธงเนาะผักบัวตัดพุ่นคือพุ่นบ่ เออยังหลายพี่น้องเอ้ย
มาคือ
อืม <coughs> อ้าวพี่น้องตอนนี้ก็เวลาก็ใกล้จะค่ำแล้วเนาะ ยังเหลือหลายพี่น้องเอ้ยมักเพชรสาวพรนะตั้งแต่ว่าผักยายอ้วนนี่เบิดแล้วพี่น้องยัง
ขายขายแข่งบ่ได้พี่น้องมันขายหลาย
ยัง ยังอันประมาณสี่สิบบาทเนาะ ตัวนั้นสิบบาทตัวนั้นก็สิบบาทตัวนี้ยี่สิบบาทพี่น้อง มันมันมัดใหญ่กำใหญ่แล้วก็ขายเบิดไวเนาะของยายเนาะ แต่ส่วนทางนั้นนี่สิยังหลายพี่น้องเอ้ย มาฮอดนี้ก็สาวพรก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อสบายด
สบายดีีพี่น้อง เอฟ ซี สะพร
มื้อวันเสาร์นี่สิไปต่ออีกเด้อพี่น้อง
เมื่อวันเสาร์ยายยายพร ทิพย์กับยายอ้วนสิไปขายน้ำกันพี่น้อง
<laughs>